สวัสดีค่ะนะคะผู้ชมนะคะแอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะ หวยลาวหลักสิบหลักหน่วยนะคะแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะของพ่อเฮงนะคะสูตรหลักๆนะคะงวดที่ผ่านมาเข้าเด่นวิ่งหนึ่งนะคะเราก็มาดูกันต่องวดนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะนะคะผู้ชมเราก็มาต่อกันนะคะหวยลาวแนวทางหวยลาว สูตรหลักสิบหลักหน่วยนะคะของพ่อเฮงนะคะท่านผู้ชมนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม ของพ่อเฮงเขาตั้งแต่เรียนเพราะว่าของทุกเซียนบ่เขานะคะท่านผู้ชมของใส่จากไก่แต่ของพ่อเฮงเนาะนะคะ อันนี้ของเซียนใหม่เดี๋ยวท่านผู้ชม นี่ของพ่อเฮงนะคะงวดที่ผ่านมาเกือบ หกตัวเด่นหนึ่งนะคะ นี่มีสูตรของพ่อเฮงเนี่ยนะคะสูตรหลักสิบหลักหน่วย ของของเซียนใหม่กับบ่เขานะคะท่านผู้ชม เซียนใหม่แอดมินก็ขอแนวทางต่องวดเหมือนเดิมนะคะ เอาเบิ่งเป็นแนวทางไว้นะคะชื่นชอบนะคะก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่าน นะคะ อ่า นะคะ งวดวันที่เก้านะคะตรงกับวันศุกร์นะคะหลัก หน่วย หลักสิบนะคะของพ่อเฮงนะคะ แนวทาง สูตรหวยลาวนะคะพ่อเฮงนะคะ ชุดเต็มนะคะงวดนี้งวดนี้นะคะชุดเต็ม ท่านผู้ชมคนก็มาหลายตัวแท้นะคะ มันหลายตัวนะคะท่านผู้ชมแต่ว่ามันก็เป็นแนวทางสูตรหลักสิบหลักหน่วยไหมเท่ากับไปเบิ่งที่หลักหน่วย ว่าหลักหน่วยนะนะคะ ก็เข้าดีอยู่นะคะของพ่อเฮงนะคะ ถ้าเกิดมาชุดเต็มนะคะบางครั้งก็เข้าสองหลักหน่วยนะคะ ชุด ส่วนมากของพ่อเฮงจะสลับกันนะคะถ้าเกิดชุดเต็มนี่ก็เข้าดีอยู่แต่ว่าชุด ถ้าเกิดหาชุดน้อยตัวแบบเนี้ยนะคะคุณผู้ชม ตัวอย่างนะคะจะเข้าดี มันก็จะบ่ค่อย หลายตัวแบบนี้นะคะคุณผู้ชม ถ้าก็ต้องจอบล่อล่องวดตัวต่อไปนะคะ เลขเด่นนะคะเลขเด่นของพ่อเฮงนี่เด่นสาม มีเจ็ดนะคะมีหนึ่ง นะคะ อ่าก็พิจารณานะคะ พิจารณาเบิ่งซอยกันนะคะคุณผู้ชมว่าสูตรหลักสิบหลักหน่วยของพ่อเฮงอันนี้งวดนี้มีหลักหน่วยสี่หลักหน่วยหนึ่งอ้อหลักหน่วยเก้าหลักหน่วยแปดและหลักหน่วยสามนะคะ หนึ่งสี่เจ็ดสี่สามสี่หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าสามเก้าหนึ่งแปดเจ็ดแปดสามแปดหนึ่งสามเจ็ดสามศูนย์สามหน่วยสามและหน่วยสี่ นะคะหรือ นี่ค่ะคุณผู้ชม หลักหนึ่งก็มีมีหนึ่งนะคะหนึ่งสี่นะคะ เรามาดูของเซียน เซียนใหม่กันนะคะของเซียนใหม่นะคะแนวทางหวยลาวเซียนใหม่งวดวันที่เก้านะคะตรงกับวันพุธเด่นเจ็ดร่องศูนย์นะคะเจ็ดศูนย์ เจ็ดสามนะคะศูนย์หนึ่ง และศูนย์แปดนะคะตัวกันศูนย์ศูนย์และเจ็ดสี่สามตัวศูนย์เจ็ดสามบวกเขามาสองงวดติดแล้วเด้ของเซียนใหม่นะคะท่านผู้ชมก็พิจารณาดูนะคะพิจารณาคัดกรองเมืองซอยกันนะคะท่านผู้ชม ชื่นชอบนะคะของเซียนไหนนะคะก็ตามไม่ชอบเราก็ผ่าน เซียนเซียนเพิ่นให้เป็นแนวทางมากนะคะท่านผู้ชมนะคะสวัสดีค่ะนะคะขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆกันนะคะต่องวดนะคะ ในชุดแนวทางหวยลาวนะคะของเซียนเซียนนะคะ